OTOP Mobile to the Factory and Festival และเทศกาลของขวัญของฝากปีใหม่ 2558 จังหวัดพะเยา
นะเจ้าพักเปิดพักสักครั้งหนึ่งนะเจ้าพลังทีเนาะ
จังหวัดพะเยาได้จัดงาน OTOP Mobile to the Factory and Festival
แล้วก็วัน นี้นะคะเป็นช่วงของ
เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า OTOP ให้แก่กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP
บ้านนิดนึงนะคะ จากนี้ไปนะคะ
และ
ขอเรียนเชิญ
ความร่วมมือช่วยเหลือระหว่างชุมชนกับแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้างงาน
ราชการทุกท่านนะคะได้ร่วม
สร้างอาชีพให้กับประชาชน
และภูมิปัญญาท้องถิ่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาด
ในการสืบสาน ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านผลิตภัณฑ์ OTOP
ไม่มีเอา
ของต่างจังหวัดจำนวน 45 บูธ Festival
ตลอดทั้งเพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป
และเทศกาลของขวัญของกิจกรรมที่จัดขึ้นในงาน
ได้มีทักษะ ในการบริหารจัดการและการตลาด
มีการจัดแสดงและเทศกาลของขวัญของฝากปีใหม่ในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1.
รถไทยไทย ไม่แพ้ชาติใดเลย confirm
นี่เป็นจิตวิญญาณของเราที่จะถ่ายทอด
เกิดจากความภาค
การจัดงานเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2558 ณ สวนสมเด็จย่าริมกวานพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา
ของเรา ไม่น้อยนะใครหรอกนะ ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love OTOP I love OTOP ช่วยกันช็อปช่วยชิม ช่วยใช้ ไม่แพ้ใครหรอกนะ
พิธีเปิดงาน OTOP Mobile to the Factory and Festival และเทศกาลของขวัญของฝากเทศกาลปีใหม่ 2558 นี้ ประธานโดยท่านชูชาติกีฬาแปง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา โดยมีนางณัฐยพรศรีสุบรรณ พัฒนาการจังหวัดพะเยาเป็นผู้กล่าวรายงาน งานนี้มีกลุ่ม OTOP ของดีของจังหวัดพะเยา และเครือข่าย OTOP จาก 8 จังหวัดภาคเหนือ
ฉันจะปั้นทอมือสลักไม้ วัฒนธรรมไทยก็มากมีของดีๆ
จังหวัดพะเยาขอเชิญนักท่องเที่ยว แวะเยี่ยมเยียนจังหวัดพะเยา เยี่ยมชมและอุดหนุนสินค้า OTOP และของดีจังหวัดพะเยา และเยี่ยมชมกิจกรรมงานดอกไม้งามและพลุสวยจังหวัดพะเยาครั้งที่ 2 ซึ่งเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ไปจนถึงปีใหม่ 2558 คือวันที่ 5 มกราคม 2558
ภูมิปัญญาสินค้าไทย I love OTOP.